เกิดอะไรขึ้น ช็อกแบรนด์กาแฟชื่อดังอันดับหนึ่งของไทย ถูกสั่งระงับการผลิตจำหน่ายและนำเข้ากาแฟสำเร็จรูป วันนี้อีจันเศรษฐกิจมาสรุปให้ฟังถึงเหตุผลที่ศาลแพ่งมีคำสั่งระงับการผลิตกาแฟและห้ามจำหน่ายในประเทศไทย ศาลแพ่งมีนบุรีมีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวห้ามบริษัทเนสเล่ผลิตว่าจ้างผลิตจำหน่ายและนำเข้ากาแฟสำเร็จรูปแบรนด์เนสกาแฟในประเทศไทยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่กาแฟจะหมดตลาดแต่สารตั้งต้นมาจากข้อพิพาททางธุรกิจที่ลากยาวระหว่างเนสเล่และตระกูลมหากิจศิริ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 2533 เนสเล่จับมือกับบริษัท Quality Coffee Product สร้างกิจการร่วมทุนในไทยคนละ 50-50 ระหว่างเนสเล่กับตระกูลมหากิจศิริซึ่งเนสเล่เป็นฝ่ายบริหารคุมทั้งการผลิตการตลาดจนเนสกาแฟกลายเป็นแบรนด์กาแฟอันดับหนึ่งของไทยแต่เดชะบุญปลายปี 2567 สัญญาร่วมทุนนี้สิ้นสุดลงเนสเล่ขอยุติสัญญาผ่านกระบวนการอนุญาโตตุลาการสากลทีนี้แหละเรื่องมันไม่จบง่ายๆ เพราะผู้ถือหุ้นทั้งสองฝ่ายตกลงกันไม่ได้ ฝ่ายของคุณเฉลิมชัยมหากิจศิริเลยยื่นฟ้องต่อศาลแพ่งดำเนินคดีบริษัทในเครือเนสเล่และกรรมการศาลมีนบุรีเลยออกคำสั่งห้ามผลิตห้ามขายเนสกาแฟในไทยจนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด ทันทีทันใดเนสเล่จึงประกาศว่างดรับออเดอร์เนสกาแฟทุกช่องทางกระทบเป็นลูกโซ่ร้านโชห่วยร้านกาแฟรถเข็นเกษตรกรสวนกาแฟโรบัสต้าที่เคยขายให้เนสกาแฟมากกว่าครึ่งของผลผลิตทั้งประเทศเกษตรกรโคนมไทยที่ส่งวัตถุดิบให้รวมถึงพนักงานและซัพพลายเออร์ในห่วงโซ่การผลิตทั้งหมดทุกคนถึงกับหัวหมุนไม่มีทางออก ต่อมาบริษัทเนสเล่ออกแถลงการอีกว่าเคารพคำสั่งศาลและจะปฏิบัติตามพร้อมยื่นคำร้องขอเพิกถอนคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวพร้อมยืนยันว่ายังยึดมั่นในการทำธุรกิจในไทยอย่างยั่งยืนที่ผ่านมาเนสเล่ลงทุนในไทยไปกว่า 22,800 ล้านบาทและอยู่คู่คนไทยมานานกว่า 130 ปีเนสกาแฟจะกลับมาวางขายได้หรือไม่หรือจะถึงเวลาที่คนไทยต้องปรับพฤติกรรมการดื่มกาแฟใหม่ติดตามตอนต่อไปว่าใครจะยืนหนึ่งในตลาดกาแฟเมืองไทย